สวัสดีค่ะเช้าวันพฤหัสที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ราคาทองคำเมื่อวานนี้แกว่งตัวในกรอบแคบมากนะคะระหว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะช่วงระหว่างวันก็มีการรายงานตัวเลขของเศรษฐกิจทางยุโรปนะคะต้องยอมรับว่าออกมาไม่ค่อยดีนะคะที่สำคัญก็จะมีตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ของยูโรโซนนะคะก็ยังคงหดตัวอยู่นะคะเดือนกันยายนออกมา สี่สิบหกจุดหนึ่ง นะคะจากเดือนสิงหาคมเนี่ยอยู่ สี่สิบหกจุดสาม นะคะก็ มีการปลดพนักงานมากขึ้นนะคะเราก็ส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจในกลุ่มยูโรโซนเนี่ยไตรมาสสามน่าจะยังหดตัวอยู่นะคะเราก็มีการเปิดเผยดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการเดือนกันยายนนะคะของหลายประเทศนะคะก็ยังอยู่ระดับต่ำกว่า ห้าสิบ นะคะซึ่งส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจของทางกลุ่มยุโรปเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ตลาดจริงๆรอดูตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐเป็นหลักนะคะซึ่งปรากฏว่าออกมาเนี่ยดีกว่าที่ตลาดประเมินไว้นะคะออกมาเนี่ยตัวเลขการจ้างงานทั่วประเทศนะคะของ เอ ดี พี เพิ่มขึ้น หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน ตำแหน่งนะคะจากที่ตลาดคาดการไว้ว่าน่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ตำแหน่งนะคะแต่ตัวเลขอาจจะดูชะลอตัวลงจากเดือนสิงหาคมที่เพิ่มขึ้น สองแสน ตำแหน่งนะคะนอกจากนี้สหรัฐมีการเปิดเผยดัชนี ไอ เอส เอ็ม ภาคบริการนะคะตัวนี้ออกมาดีกว่าที่อาจคาดการไว้เหมือนกันนะคะออกมาเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบสามจุดเจ็ด นะคะเป็น ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง นะคะจากที่อาจคาดการไว้ว่าจะออกมา ห้าสิบสามจุดสี่ นะคะตอนนี้ดูเหมือน ตัวเลขเศรษฐศาสตร์ออกมาดีนะคะของทางยุโรปยังคงค่อนข้างที่จะ แย่อยู่นะคะราคาทองนะคะต้องบอกว่า เปลี่ยนแปลงไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะบวก สองจุดหนึ่งเก้า ดอลลาร์นะคะ ส่วนโลหะเงินปิดที่ สามสิบสี่จุดห้าเก้า นะคะลดลงไป ห้า เซนต์นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ที่สำคัญก็จะมีการประชุมธนาคารกลางยุโรปแล้วก็ธนาคารอังกฤษนะคะแต่ว่า คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ตลาดนะคะ คาดว่าน่าจะมีการตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เดิมนะคะธนาคารกลางยุโรปน่าจะตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะคะธนาคารอังกฤษ น่าจะตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่น่าจะมีการออกมาตรการใหม่ๆออกมาเพิ่มเติมนะคะหลังจากที่การประชุมธนาคารกลางยุโรป อี ซี บี ครั้งล่าสุดนะคะวันที่ หก กันยายนเนี่ยเขาประกาศโครงการซื้อพันธบัตรนะคะประเทศที่มีปัญหาอย่างไม่จำกัดนะคะหรือว่าเราเรียกว่าตัว โอ เอ็ม ที นะคะ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำเลยนะคะคิดว่ามาตรการอื่นๆน่าจะยังไม่ออกมาเพิ่มเติมนะคะ ราคาทองคำนะคะก็มีโอกาสที่จะแกว่งตัวอยู่ในกรอบระหว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะคะซึ่งถ้าดูแนวต้านระยะสั้นนะคะอาจจะลงไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ก่อนนะคะแล้วก็แนวรับถัดไปก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้านด้านบนน่าจะยังติดอยู่ตรง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะคะ เเดี๋ยวขอพูดถึงตัวเลขการจ้างงานนะคะนอกภาคเกษตรนิดหนึ่งนะคะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้มาพบกันนะคะวันทุกวันศุกร์ก็เดี๋ยวนี้ต้องไปออก รายการกรุงเทพธุรกิจทีวีนะคะช่วงประมาณ สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะ ของวันศุกร์ที่จะประกาศออกมาของสหรัฐเนี่ยมองว่าน่าจะดีขึ้นนะคะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ตำแหน่งจากที่ เดือนสิงหาคมเนี่ยเพิ่มขึ้น เก้าหมื่นหกพัน ตำแหน่งนะคะแต่อัตราการว่างงานน่าจะสูงขึ้นเล็กน้อยเป็น แปดจุดสอง นะคะจากเดือนที่แล้ว แปดจุดหนึ่ง นะคะตัวเลขตัวนี้สำคัญนะคะตลาดให้ความสำคัญถ้าออกมา ดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้ราคาทองคำก็อาจจะปรับฐานนะคะแต่ถ้าออกมายังย่ำแย่อยู่นะคะราคาทองคำยังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อนะคะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนใน Gold Future นะคะเรียนอย่างนี้นะคะว่าในส่วนของการซื้อขายนะคะอาจจะเล่นตามกรอบไปก่อนตอนนี้เราให้กรอบก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะคะราคาทองคำอ่อนตัวลงมาที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่เข้าไปเปิดสนามซื้อได้นะคะแล้วตอนนี้จุด cut loss ขยับขึ้นมาแล้วนะคะว่าจุด cut loss ให้ไว้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อย่าต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะถ้าต่ำกว่าก็จะเจอแนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ไปเลยนะคะแนวต้านด้านบนยังให้ไว้ ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์เหมือนเดิมนะคะตรงนี้แนวต้านค่อนข้างจะแข็งแกร่งเป็นจุดสูงสุดของราคาทองคำในปีนี้นะคะยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้นะคะ ส่วน Silver Future นะคะรอให้โลหะเงินอ่อนตัวลงมาที่ สามสิบสี่ดอลลาร์ยี่สิบเซนต์เข้าไปเปิดสนามซื้อนะคะเราก็มีจุด cut loss นะคะปิดชนะตัดขาดทุนที่ สามสิบสี่ ดอลลาร์นะคะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะแล้วพบกันใหม่อีกทีวันจันทร์หน้าค่ะ